อ้าวว่าไงครับอุดร สบายดีบ่ คิดฮอดหลายๆเลยเนี่ย นี่อุดรร้อนเป็นไฟเลย ไปอยู่อเมริกามาตั้งนานลูกงี้กลับมาอุดรดีกว่า กลับมาคราวนี้เพราะคิดถึงพี่น้องชาวอุดร คิดถึงอีลาที่อยู่ที่บ้านน้องพี่พิมพ์ เลยอยากกลับมาที่เมืองไทยกลับมาที่อุดร ไหนไหนเห็นพี่คณิสรหาเสียงขยันมากแกบอกอุดร มียี่สิบอำเภอ มีหนึ่งร้อยห้าสิบหกตำบล มี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้านแกเดินมาเกือบหมดแล้วครับพี่น้องสวดสวดให้เพื่อนหน่อยแล้ว แกก็มีอีหลาผมก็มีอีหลาคุณทักษิณก็มีอีหลาก็อยากกลับบ้านมาหาลูกสาว ด้วยความคิดถึงบาบอกว่ากลับมาจากอเมริกาเพราะกลัวแพ้อีอย่างวะ คนเป็นนักการเมืองอย่างพวกผมอดีตแคนดิเดตนายกอย่างพวกผมไม่มีกลัวแพ้เพราะแพ้มาเยอะแล้วพี่น้อง แพ้มาก็เยอะแต่ชนะมาก็แย่เหมือนกันนะ ปีหกหกเลือกตั้งใหญ่ได้มาสิบสี่ล้านเสียงพรรคเพื่อไทยได้มาสิบล้านเสียงครับพี่น้องตกลงใครชนะครับพี่น้อง หรือจะให้เห็นภาพกันใกล้ๆคราวที่แล้วพี่น้องชาวอุดรเขตหนึ่งให้ความไว้วางใจ ให้สสอดีตพรรคก้าวไกลมาหนึ่งคนสสเคน ตอนปีหกสองเป็นอนาคตใหม่เขาก็แพ้คุณบ๊อบแพ้ไปไม่กี่คะแนน ผมก็เดินทางมาที่อุดรนี่แหละพี่น้อง เดินทางมาที่อุดรมาปลุกใจเพื่อนหน่อยบอกว่าเคนเอ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้เล่นการเมืองมีแพ้มีชนะ สู้ต่อไป สู้กันจักเถื่อ แล้วเป็นยังไงครับปีหกหกเลือกตั้งปีที่แล้วเราก็ได้สสเขตหนึ่งคนอุดรธานีมาเป็นสสของของคนอุดรธานีเขตหนึ่งใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง อันนี้คือสาเหตุที่เราไม่กลัวแพ้ การเมืองแบบประชาธิปไตยมันย่อมมีแพ้มีชนะ นี่อยู่อเมริกาเขาเลือกตั้งประธานาธิบดีนี่ผมคันยิบยิบเลยอยากจะมาหาเสียงมาเจอกับพี่น้องกับเขาบ้างเนี่ย ฝั่งนู้นเขาระบบประชาธิปไตยไม่มีอำนาจนอกประชาธิปไตยคนชนะก็กลับมาแพ้คนแพ้ก็กลับมาชนะได้ไม่มียึดอำนาจไม่มีรัฐประหาร ก็อยากเห็นอุดรเป็นแบบนี้บ้าง มีชนะมีแพ้เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครกลัว ยิ่งถ้าทำงานแบบพรรคประชาชน ให้กำลังใจพวกเขาหน่อยว่าการทำงานเบื่อพรรคประชาชนคือการทำงานการเมืองแบบระยะยาวครับพี่น้อง คู่แข่งเขาดูเลือกตั้งต่อเลือกตั้ง ของพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลสมัยผมดูกันทีสามการเลือกตั้งล่วงหน้าครับพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อลองฟังดู ตอนปีหกสองเป็นพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้สส แต่ได้คะแนนจากพี่น้องชาวอุดรมา หนึ่งแสนสี่หมื่น คะแนนอันนี้ปีหกสอง เป็นน้องใหม่เพิ่งเข้ามาเริ่มให้ความไว้วางใจ เลือกตั้งอบจ อุดรธานีนี่แหละปีหกสามได้มาแสนแปด แสนสี่มาเป็นแสนแปด ย้อนหลังเลือกตั้งปีหกหกผมเป็นแคนดิเดตนายกพี่น้องชาวอุดรธานีให้มาหนึ่งเขตให้คะแนนมา สองแสน สองหมื่นคะแนนพี่น้องเห็นไหมครับมันคือการพัฒนาการลงแข่งเลือกตั้งสำหรับพวกเรามีแต่ชนะกับพัฒนาไม่มีแพ้ จากแสนสี่เป็นแสนแปดเป็นสองแสนสองคราวนี้สู้กันอีกจักเทือได้ไหมพี่น้องเอ้ย เอาให้เยอะกว่าเดิมได้ไหมพี่น้องเอ้ย ใช่มันต้องแข่งกับคู่แข่งเบอร์หนึ่งมันก็ต้องแข่งกับเบอร์สอง แต่การเมืองแบบพวกเรามันต้องแข่งกับตัวเองเมื่อวาน อันนี้นี่คือสปิริตของคนอีสานเลยครับ การต่อสู้อย่างเต็มที่อย่างไม่ท้อแท้อย่างไม่ถดถอย เพราะฉะนั้นขอให้ช่วยกันผลักดันช่วยกันกันเป็นกำแพงผลักดันให้เขาเข้าไปสู่ตำแหน่งหน่อยได้พอได้ครับพี่น้องเอ้ย ถ้าได้เหมือนคราวที่แล้วก็บอกว่าอุดรฝั่งตรงกันข้ามก็บอกว่าอุดรเมืองหลวงเสื้อแดงผมบอกไม่ใช่คนเสื้อแดงไม่มีเจ้าของคนอุดรธานีไม่มีเจ้าของ เป็นเมืองหลวงของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมีหลายเฉดบางคนก็เลือกพรรคเพื่อไทยในอดีตบางคนก็เลือกพรรคก้าวไกลบางคนก็เลือกพรรคของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่เคารพขออภัยที่เอ่ยนาม ไปไปมามาแสดงว่ามันมีอยู่สักสามสี่เฉดในอุดรธานี อันดับหนึ่งสามแสนสามอันดับสองสองแสนสองอันดับสามหนึ่งแสนหนึ่งให้รวมกันมันมีสิทธิชนะวะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชน ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันให้ถล่มทลาย วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้คูหาคูหาเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้า ปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็น แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้านพื้นนี้ ช่วยการประชาสัมพันธ์ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆวันที่ไปใช้สิทธิ์อย่าไปคนเดียวคนเดียวเหงานะพี่น้องไปกันห้าโมงเย็นขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้านพื้นนี้ ช่วยการประชาสัมพันธ์ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆวันที่ไปใช้สิทธิ์อย่าไปคนเดียวคนเดียวเหงานะพี่น้องไปกันเยอะๆช่วยกันประชาสัมพันธ์ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง การแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องบอกอีกครั้งว่าเรามั่นใจแต่เราไม่ประมาทอย่างที่ได้เล่าไป เพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นแบบอบจ.ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งระดับชาติครับพี่น้อง เป็นเลือกตั้งระดับชาติพี่น้องบ้านพื้นที่ไปอยู่ที่ไต้หวันไปอยู่ที่เกาหลีใต้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นไปอยู่ที่สิงคโปร์ไปอยู่ที่อิสราเอลไปอยู่ที่โปรตุเกสไปอยู่ที่ฮังการี อยู่เบอร์ลิน กลับมาโหวตไม่ได้ คนที่เป็นแรงงานกำลังวังชาไม่ได้อยู่ที่บ้านมือไม่ได้อยู่ที่อุดรไปอยู่ที่ต่างประเทศหมดกลับมาโหวตไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีนอกจากคนที่อยู่ในพื้นที่ให้สัญญากับผมแล้วนะว่าจะไปช่วยประชาสัมพันธ์ว่า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปจะไปชวนพรรคชวนผู้ชวนพี่ชวนน้องชวนพ่อชวนแม่ไปเลือกตั้งกันเยอะๆแต่เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมีพี่น้องสื่อมวลชนจำนวนมากที่อยู่เหล่านี้ก็ขออนุญาตสื่อสารไปยังชาวอุดรที่ต้องไปอยู่ไกลบ้านปากกาตีนถีบ ไปอยู่ที่อเมริกานี่ก็เจอพี่น้องชาวอุดรพี่น้องชาวสกลนครพี่น้องชาวบุรีรัมย์ทำงานอยู่ที่บอสตันเหมือนกัน ช่วยพรรคประชาชนหน่อยครับ ช่วยทำแคมเปญ บอกกลับมาที่ครอบครัว บอกกับครอบครัวว่าคิดฮอดหลายๆอยากกลับบ้านแล้วช่วยทำให้อุดรมีงานทำให้อุดรมีสาธารณสุขที่ดีให้อุดรมีการคมนาคมที่ดีแล้วเขาจะได้กลับบ้านมาเสียที บางทีไปอยู่บางประเทศมีสงครามก็อันตรายเสียชีวิตไปก็หลายคนอยากกลับมาที่อุดรแล้วแต่กลับมาแล้วมันไม่มีงานทำ ขอให้ช่วยส่งข้อมูลส่งข้อความกลับมาให้ครอบครัวที่อยู่อุดรให้ไปเลือกตั้งกันเยอะๆ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาฝากพี่น้องชาวอุดรทั่วโลกช่วยกันชักชวน ครอบครัวให้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆมาสู้กันจักเทื่อครับพี่น้องยาเสพติดมันจะได้หมดไปเสียทีมาม่าก็แล้วไข่ไก่ก็แล้วสามเม็ดร้อยแล้วตอนนี้ยาบ้า แล้วผมก็งงว่าคุณทักษิณว่ารัฐบาล หาเสียงเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายค้าน หาเสียงเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายค้านอบจคนเก่าคุณวิเชียรนี่เป็นอบจมาสิบสองปีแล้วนะเพิ่งมาบอกว่าน้ำประปาสะอาดแสดงว่าสิบสองปีที่ผ่านมานี่มันไม่สะอาดใช่ไหมครับพี่น้อง ตัวเองเป็นรัฐบาลมาเป็นรัฐเป็นนายกเศรษฐาทวีสินยี่สิบสี่สิงหาคมนี่มันมาสิบสี่เดือนแล้วเพิ่งจะมาขึ้นค่าแรงเนี่ยนะ แล้วบอกว่าเห็นเจ้าพ่อยาเสพติดแล้วทนไม่ได้พอดีพฤศจิกายนพี่น้องลองกลับบ้านไป Google ดูจำพี่ชายของผมคุณชูวิทย์ได้ไหม พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตู้ห่าว นอกจากจะทำธุรกิจที่ภูเก็ตนอกจากจะมีบ่อนนอกจากจะมีผับที่ยานาวามีแต่ยาเสพติดตามไปหมดเข้าไปมีแต่นักท่องเที่ยวจีนเพราะฉะนั้นการจะสู้กับยาเสพติดมันก็ต้องสู้กับต่างประเทศจากประเทศจีนเทาบ้างจากประเทศลาวบ้างไม่ได้บอกว่าคนจีนไม่ดีทุกคนไม่ได้บอกว่าพี่น้องชาวลาวไม่ดีทุกคนแต่มันมีจีนเทามันมีลาวเทาที่เอายาเสพติดเข้ามาหลอบล้อม ลูกหลานเราครับพี่น้อง อันที่สอง นอกจากที่ที่ทนายได้บอกไปแล้วว่าจะมีงบประมาณในการดูแลช่วยกันบำบัดยาเสพติดในพื้นที่อันที่สองอยู่ที่รัฐบาลใหญ่นั่นคือเรื่องตำรวจครับพี่น้อง พี่น้องไป Google ดูที่บ้านอีกทีหนึ่งพฤศจิกายนเหมือนกันแต่เป็นพฤศจิกายนปีที่แล้ว ปีหกห้ารังสิมันต์โรมอภิปรายเรื่องตู้ห่าวยาเสพติดก็กลับขึ้นมาแต่งงานกับนายตำรวจคนไทยเป็นผู้หญิงด้วย พอมาปีหกหกก็อยู่ในพรรคเพื่อไทยไม่ใช่หรือ ที่บอกว่ามีตั๋วเพื่อไทยแฮชแท็กขึ้นมา มีผู้กำกับใหม่ อยากได้ อาจจะไม่สมใจอาจจะไม่สมประโยชน์อาจจะไม่สมอย่างที่ตัวเองต้องการทุกคนก็ต้องขออภัย